หิวนี่ กินจักเล็กจักน้อย ล่าสุดดราม่า พ่อน้องมอสไปยืมเงินบ่าวดาวมื้อวานนี่ ดราม่าว่าพ่อน้องมอสขี้ค้าน จ้า ดราม่าว่าพ่อน้องมอสขี้ค้าน เดี๋ยวสิแท็กอัน ชื่ออันแอคเคาท์มันมาอยู่ เขาเจ้ามาแล้ว เดี๋ยวสิแท็กมานี่หน้าโพสต์เลย คนที่มันว่านะ แต่นางนี่นะมักสิดราม่าตลอดดอก นางนี่นะ เขาเจ้ามาแล้ว นางสิมักดราม่าตลอดดอก เออ เดี๋ยวเฮาสิลงไปก่อน พี่น้องป้องปาย เฮาสิลงไปก่อนแล้วเฮาสิมาถ่ายต่อ เดี๋ยวจะสิมาถ่ายต่อ
สบายดีพี่น้อง ดี
เออ เดี๋ยวเฮาสิมาถ่ายต่อด้วยอ้าย
โดย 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 โดย
เอาไปถ่ายก็มาดราม่า มาด่าว่าพ่อน้องมอสน่ะขี้ค้านบ่เฮ็ดหยัง โอ้ย คันพ่อน้องมอสขี้ค้านน่ะมันคงบ่ไปขึ้นขี่ซี่ดอก
โอ้ย ตายมานี่สี่ศพ บ่ก็เล่นๆ กันมาเงินนั้นเงินนี่
ประกันภัยก็อยู่ตลอด
โดย โดย
เจ้าน่ะเท่าใด
อันนี้ 50
งานละ 50
โดย เอ้า สบายดีพี่น้อง ก็ยังไปเปียก
อ่ะ เนาะ อยากดราม่าแต่ก็ดราม่าดอก
เออ
อย่าไปสนใจมันอ้ายเอ้ย
คนที่ขี้ค้านกับพ่อน้องมอสเขาบ่ได้อยู่ในช่องยูทูบเนาะ เขาบ่ฮู้ดอก
หนูมาจับกล้องเพิ่น ตามรถอ้าย กูใส่โหมดประหยัดแบตอยู่ เฮาสิมีเวียกของเฮาอยู่อันนี้ แล้วพ่อน้องมอสขี้ค้านบ่ปลูกบ่ฝัง
สวัสดีพี่น้อง
เครื่องปลูกของฝังกัน หมากถั่วหมากทางคือเนี่ยนี่แหละเนี่ย หมากบวบ หมากบวบมีทุกชนิดอยู่ คันงัวควายเขาบ่กิน <laughs> เอา
จะปลูกในฐานะนี้
หมากบวบนะ นี่เอานี่ หมากบวบยาวได้ต่อยเมื่อใส่อ่อมเอียน ยาวประมาณขาศอก
เอียนก็ซื้อเมือเลย
โดย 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 ให้อาเทนเป็นคน
อาเทนอ่อม
เผาซะก่อนนะเด้อ เผา
คันพ่อน้องมอสขี้ค้านนะ คนอื่นแฮ่งก็ขี้ค้านกว่า อีน้ำน้ำเดี๋ยวกูฝากเทิงมึงเดี๋ยวกูสิแท็กอัน แอคเข้าไปเลย อีเฒ่านี่มันมักมีปัญหา
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่ว่าพ่อน้องมอสขี้คร้านก็แม่นความจริงอยู่ดอกแต่ว่า
มันมักมีปัญหา คอมเมนต์อยู่ช่องหนึ่งแบบหนึ่ง คอมเมนต์อยู่ช่องหนึ่งแบบหนึ่ง พอถืกกูด่าขึ้นมาก็รีบเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ มึงสิเจอกูอยู่ดอก
อืม
อีน้ำน้ำเนี่ย ตอนนั้นกับกูบล็อกกลางไลฟ์สด กูรำคาญ
คันว่าพ่อน้องมอสขี้คร้านคันบ่เอาตัวรอดผู้เดียวกับลูกเต้าผัดเลยอึดข้าวอึดน้ำคือแนวน่ะก็คือว่าแล้วพวกนายดองนายดอง
สันดานมึงเอ๋ย ไผบ่อยากซอยแล้วก็บ่ต้องซอย
เออ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อน้องมอสก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่ว่า
ขอบคุณหลายๆทุกคนที่ช่วยพ่อน้องมอส ขอบคุณหลายๆ แต่สำหรับคนที่บ่มันบ่ซอย
ค่ะขอบคุณนะ
มึงมาเจอกับกูอยู่ช่องกูพี่
พ่อน้องมอสเป็นคนขี้คร้าน <coughs> ยอมรับอยู่ขอขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> ที่เตือนสติพ่อน้องมอสพ่อน้องมอสก็คือว่าก็คร้านอยู่แต่เพื่อสิมาจุดนี้เนาะ
เด้นะ
บาดาว
เออ ดาวมานะ
มาหาผู้นี้ได้กินข้าวนำกัน
ไหนดิสัน มาแล้วบอก
<laughs> พ่อน้องมอสก็บ่ได้นอนเวียน อ๋อ แต่มันหัวหาเมาเนาะอันพ่อมีอยู่นะหากี่ซี่กับแม่
มีวัตถุเยอะ
มักสูบบ่หามบ่าวบ่ได้ออกมาแต่เฮือนเลย
จะยัง
กำลังสิตำมักถั่วหามัน
โอ้ต้องถือว่า
เออ
ตำบักถั่วกินข้าว
จังหวัดละอ้าวจังหวัดอันเขาดามาดา
ดราม่าไปอันขอเงิน เขาว่าเจ้าน่ะไปขอ
กดที่บ้าโอ้เบิ่งยัง
พ่อน้องมอสบ่เคยขอเด้อสิบอก
เรื่องอะไรเนาะ
พ่อน้องมอสบ่ได้เคยขอเด้อสูมีแต่กูนี่เอ่ยปากขอให้พ่อน้องมอส คันมีปัญหาหยังแล้วมาเคลียร์กับกูโลด มาเคลียร์กับกู กูได้มีปัญหาหยังน่ะ ทักเฟซมาเลย โทรเฟซมาโลด
พ่อน้องมอสขี้คร้าน
เอาหน้ามึงมาพร้อมกูสิประจาน
เบิ่งคลิปบ่พอนั่นภาพไปตัดสิน
เออ มาขอนั่นขอนี่
คนขี้คร้านกับพ่อน้องมอสเขาบ่ได้อยู่ในคลิปเขาบ่ได้ถ่าย
สัตว์
YouTube คันพ่อน้องมอสขี้คร้านก็คือว่า มันพออยู่พอกินอยู่ไปทาง
ตายเนาะ
ฮะ มันติดท้อง
ตายนะ เด้ผมไปดราม่าไอ้พุ่นเดี๋ยวนี้นะ
ดราม่าอีกซองนี่
ไปดราม่าไอ้พุ่น
โอ้
เรื่องเงินมันก็ธรรมดาเนี่ย
พอน้องมอสไปยืม500 บาท แต่ว่าอีเยี่ยมฝากมาแล้ว3,000พอน้องมอสก็สิไปใส่พอน้องมอสก็สิเหลือเงินอยู่900
พอเฮาเพื่อบ่ให้
ค่ะ
ฝากมาเรียบร้อย
ขาดใช้นั่นคือครอบครัว
สูเอ้ยยูสูจะพากัน ฝากกันดิ้นตายไรสู
บ่แม่นว่า
ยืมมันก็บ่ปัญหาดอกเพราะว่า
บ่ มีทุกบาททุกสตางค์เนาะ
เราบ่มีแล้วก็
เออ
แล่นไปหามันบ่ได้ยากอีสัง
คือว่าแก้ขัดชั่วคราวเนาะ
แก้ขัดกันชั่วคราวมันสิเป็นอีสัง
เอออันนี้คือว่าว่าง่ายว่า
คนเอาให้เราก็บ่ได้ว่าอีสังเห็นมียามมัน
ขนาดงานแต่งอะบักมอสก็ยังยืม
เออกู 20,000
ตั้งว่า 20,000พู้นอันนี้500ดราม่าด่าดาก
ก็เตือนสติพอน้องมดก็ดีกันแหละ
ส่วนมากพวกที่มาดราม่านะส่วนมากมันสิอยู่เมืองนอกกัน
อืม
มันบ่แม่นดอกมันเป็นนำคนเอง
แม่นฮะ
สำหรับซุเฮามันสิมีอีสัง
แม่นแล้วนะ
ถ้าบ่มีก็ไปยืม
อืม
ว่าสิผสมโพดบ่เอา
กัน แก้ขัดกันไป
ผสมโพดบ่
บ่ถิ่มลงโลด
สิเบิดกาบยัง
ใส่ลง
เบิดกาบบ่ หมดเลย
มันก็เบิด ส่ำนั้นแหละคนเบิ่งนะบางคนอีน้ำนี่สำคัญมันมักสิไปหอยคนอื่นดอก
โอ้ อืม
พอถือกูด่าแล้วก็รีบเปลี่ยนโปรไฟล์เปลี่ยนฮอดชื่อแอ็กเคานต์ มึงสิเปลี่ยนไปไส มึงสิเปลี่ยนบางใดกูก็จื่อ เออ
ว่าง่ายๆว่าอ้าวจำได้แล้ว
มึงสิไปลี้อยู่มุมใด
ก็ได้เบิ่งสิเปลี่ยนจากล่างติ
มึงสิเปลี่ยนจักแอ็กเคานต์
จองมา จองใหญ่เอาไปได้บ่
บ่ให้ก็บ่เป็นหยังบ่ได้ไปบีบคอบังคับผู้ใด
ก็ดีกันแหละก็เตือนสติ
อันสู้พากันนั่งเบิ่งคลิปแล้วสู้พากันคอมเมนต์แบบเขียนพิมพ์ออกมานะ เขียนพิมพ์ออกมาพิมพ์ออกมา แล้วสู้ก็กดส่งให้อันตัวหนังสือนะมันแสดงออกมาสื่อ ให้มันแสดงในสาธารณะ มันง่าย
ง่ายมาก
อันที่สู้พิมพ์ออกมามันง่ายกูยังให้สู้มาปฏิบัติตัวจริง
คือปลูก ของพังก็หลายอยู่ของปรมัดหาได้ปลูกเถื่องัวควายกินเบิด
ให้ปลูกฟางปลูกนั่นปลูกนี่นะกูก็อยากให้สู้มาปลูกลองเบิ่ง
งัวควายเขาเรียก
สู้สิเป็นแนวใด มาถามมันก็ว่าบ้านสีเขียวขี้คร้านบ่เฮ็ดหยังบ่ปลูกหยังคือบ้านอันบ่าวมี จั่งซั้นจั่งซี้มันก็โยงไปจั่งซี้ บ่ปลูกกูก็มีแดกบ้านบ่มีปลูกแล้วก็แล้วกูไปเอามาจากบ้านบ่มีมาแดกจบ อันนี้มาสอกกับแม่กูหยัง เอ้า อันนี้มาสอกหยังล่ะบัดนี้คันกูว่าแล้ว พากันเงียบเบิด บ่เห็นสิเก่ง
แต่หัวเนาะบ่ได้เอาเด้อเอาทางหลังจะเด้อเขาจะเอาบวงเนาะ โอ้น้องมด
มันทำกันไปด่ามาว่าเออบ่ปลูกหยังบ่คือบ้านบ่าวมีสามัคคีการปลูก กูบ่อยากปลูกกูสิถ่ากินนำบ้านบ่าวมีจบบ่
บ่กูก็ได้กินนะ
ห่วย กับอีกอย่างละซ่องนี่ขอแต่เงินต่อไปกูสิขอทองกูบ่ขอแล้วเงินนะ กูสิขอทอง กูสิบอกซะนี่
เอาหัวเนาะ พอแล้วจุบ่ได้ควรนอนเว้นจนกลายเป็นคนเว้าง่ายว่าอันนะ
โอ้ยคันขี้คร้านมันบ่มีแดกแล้ว เออ
ลูกเมียลูกเต้าคือเห็นนี่แหละ คือบ่ได้ไปหานั่นหานี่ เดี๋ยวอยู่ได้กินขาดแต่เงิน
เขาก็ทำมาหากินคือกัน คนทุกข์คนยากนะสู มันก็บ่สบายคือสูแหละ สูละมีโทรศัพท์เบิ่งคลิปนั่งนอนเบิ่งคลิปบ่ได้เฮ็ดหยัง เออ
พอน้องมดเบิ่งโทรศัพท์ฮอดบ่เป็นเนาะ
วันๆไม่ได้ทำหาอะไร จ้องแต่จะจับผิดคนนู้นคนนี้ช่องนั้นช่องนี้ จับมาเป็นประเด็น กูอยากจับรวบหัวมันแต่ละอีนะมัน ตำหัวกันให้มัน เอาสมองมันกลับคืนมามึงดู
อื้อหือ แซ่บแซ่บ
เออ
อยาก
เก่งเหลือเกิน
อยากซีนัวๆไปได้หน่อยเอาอะ อยากซีนัวๆไปได้
พิมพ์นะพิมพ์รัวๆนะเก่งเหลือเกิน
<laughs> อ่า
ทางมันก็บ่ได้เคยหายไพ่ดอก พวกนี้นะ
อืม
คนประเภทคนที่
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เตือนสติพอน้องมด
เขาว่า แต่คนเขาว่าหายบ่เป็นดอก
มันอยากได้นะมันอิจฉา
มีแต่สร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่น
มีแต่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเอง
ที่พอน้องมอสไปเนี่ยมันก็ย่านมีคนฝากเงินมาให้แล้วนี่
อิจฉา อิจฉาน่ะสิ
ย่านนั่นนั่นนี่มาสแต็กตำบักถั่วนำกูนี่
<laughs> นี่พักรวม ลองเด้อแก้ไขเอาก่อน
บ่กินดอกไข่เขาบ่กิน
ตำบักถั่วต้มไข่ค่ะ มา มา มากินนำกันนี่
ไข่ เอามาใส่เว้ยมามาอันนั้นทำดาวมากินข้าวมา อ่ะ
โอ้โหว่าดกขนาดเนาะต้นเดียวนี่ก็เต็มที่เลย
กินข้าวแล้วกันมา
โอ้ยมันดอกแตกกิ่งแตกง่านะเนาะ
มามากินข้าวแล้วกันมา
สะออนเดะ
โอ้ย
เวลาไปคอมเมนต์ช่องอื่นนะ
เกี่ยวเขามันก็เป็นหมาแล้วเนี่ย
อีกอย่างมาคอมเมนต์ช่องกูอีกอย่าง
เบิ่งเลี้ยงคนนั้นทั่วบ้านนะบ่งพวกนี้
มึงช่วยเอาร่างจริงออกมา อย่าเอาร่างสตอ
เลี้ยงเบิดทุกคนนะหมอพวกนั้น เห็นบ่หุงก็มีผู้มาขอเขามันบ่ขอโทษ กูก็สิฮักเลยนึง
ขอก็จริงอยู่ได้ผัดที่เฮาไปบ่คือได้ผัดที่เฮาไปเขาไปขอเขาเขาคือให้ซื้อเลย
เออแม่เลี้ยงตัวอย่าง
ผัดที่เฮาไปเขาบ่ขอเฮาให้ซื่อๆเนาะว่าแต่ความจริงแหละ
แม่น มีแต่ได้ซื้อ
เออคันเฮาไปขอนี่เขาให้ซื้อเลยนะ
บ่เคยขาย
คนละอย่าง
บ่เคยขายจักเทื่อหมากหุ่ง
บ่แม่นอันนี้เอาบ่เคยขาย ก็คือ
ขายบ่เป็น ลองที
บ่สิขอบคุณน้ำใจ
ซ้ำนั่นให้มันหูไว้ซะ ถ้าเก่งแล้วมาคอมเมนต์อยู่ซ่องกูพี่
<laughs> ขอขอบคุณคุณหลายๆเด้อที่เตือนสติพ่อน้องมด <laughs> พ่อน้องมดก็ว่าสู้ชีวิตอยู่ แต่ว่า ก็ยังตก พวกของตัวเดียวเลยคือว่าเรื่องเงิน